สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรสถาปัตยกรรมและวิถีชีวิตล่งถังดั้งเดิม นับเป็นโบราณสถานดีเด่นของนครเซี่ยงไฮ้
วันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสาม นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่ากรุงเทพมหานคร หนึ่ง ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปล่งถังจิ้งอันวิลล่า ทอดพระเนตรสถาปัตยกรรมและวิถีชีวิตในล่งถังดั้งเดิม ล่งถังจิ้งอันวิลล่าตั้งอยู่ที่ถนนหนานจิง ได้ชื่อมาจากวัดจิ้งอันที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง เขตนี้เดิมเป็นเขตของผู้มีอันจะกิน เป็นบ้านเรือนแถวแบบชานเมืองของอังกฤษ ชาวอังกฤษเป็นผู้ออกแบบก่อสร้าง เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ ผู้อาศัยส่วนใหญ่อพยพไปไต้หวันและฮ่องกง รัฐบาลจีนจึงจัดให้ข้าราชการชั้นสูงอยู่ เมื่อครอบครัวขยายออกไป ข้าราชการเหล่านี้ย้ายออกไปหาที่อยู่ใหม่ มีข้าราชการระดับอื่นเข้ามาอยู่แทน และในที่สุดก็อนุญาตให้ประชาชนทั่วไปเข้าอยู่ได้ ค่าเช่าประมาณ หนึ่งร้อย หยวนต่อห้อง บ้านในล่งถังเป็นตึกอิฐสูง สาม ชั้น มีจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม หลัง พื้นที่ก่อสร้าง สามหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางเมตร ล่งถังจิ้งอันวิลล่า นับเป็นโบราณสถานดีเด่นของนครเซี่ยงไฮ้รุ่นที่สอง เมื่อเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์เขตจิ้งอัน ร่วมกับเทศบาลเขตจิ้งอัน บูรณะและต่อเติมล่งถังแห่งนี้ให้เป็นเอกลักษณ์ของเซี่ยงไฮ้ ได้ซ่อมแซมอาคารเก่าและล่งถังให้สภาพดีขึ้น แต่รักษาแบบสถาปัตยกรรมเดิมไว้ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาปรับปรุง เพื่อช่วยให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ เก้าร้อยสี่สิบเก้า ครอบครัว อยู่สะดวกสบายมากขึ้น ล่งถังจิ้งอันวิลล่ามีการบริหารจัดการที่ดี เช่นการอนุรักษ์และปลูกพื้นที่สีเขียว การบริหารจัดการที่จอดรถอย่างเป็นระบบ การบริหารจัดการด้านการต่อเติมอาคารตามกฎระเบียบ การรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การรักษาความสะอาดไม่ต่ำกว่าวันละสองครั้ง เพื่อให้สภาพแวดล้อมในหมู่บ้านสะอาดเรียบร้อย และการบริการซ่อมแซมภายใน สอง ชั่วโมง มีบริการช่างตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทอดพระเนตรการจัดวางห้องหับ และสภาพภายในของบ้านแพทย์แผนจีน ที่เจ้าของบ้านอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี มีเครื่องเรือนไม้อายุเกือบ หนึ่งร้อย ปี นอกจากนี้ยังอนุรักษ์ตำราแพทย์แผนจีนโบราณไว้ด้วย ตระกูลของแพทย์ผู้นี้อยู่ในอาคารนี้ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบส ม ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรถนนตัวหลุน ถนนแห่งนี้ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของสวนสาธารณะหลู่ซิ่น เขตหงโขวเป็นถนนขนาดเล็กตามลักษณะของถนนในต้นคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ พื้นที่เดิมเป็นเขตเช่าของต่างชาติ ถนนยาวประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ เมตร ลักษณะรูปทรงตัวแอล บริเวณสองข้างทางประกอบด้วยอาคารและสิ่งก่อสร้าง มีสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของนครเซี่ยงไฮ้ ถนนตัวหลุนยังมีความเกี่ยวข้องกับนักเขียนและบุคคลที่มีชื่อเสียงหลายคน อาทิ หลู่ซิ่น เหมาตุ้น ไปเซียนยง ซึ่งเคยใช้ชีวิตอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับถนนสายนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องกุ้ยหลิน โรงแรมแชงกรีล่าภูตง พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวบุษกรพฤกษพงศ์กงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้ และข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้ เฝ้าทูลละอองพระบาท ขอพระราชทานพระกรุณา ทรงลงพระนามาภิไธย ในแผ่นศิลาเปิดอาคารที่ทำการสถานกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้แห่งใหม่ อาคารที่ทำการสถานกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้ ตั้งอยู่ในเขตพัฒนาหงเฉียว เป็นอาคารสามชั้น เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และคาดว่าจะแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ สำนักงานในทีมประเทศไทยที่จะย้ายเข้ามาอยู่ร่วมกันในอาคารนี้ได้แก่ กระทรวงการต่างประเทศ สำนักงานส่งเสริมการลงทุน สำนักงานการค้าต่างประเทศ และสำนักงานเกษตร เขตพัฒนาหงเฉียวเป็นพื้นที่ที่ทางการนครเซี่ยงไฮ้พัฒนาให้เป็นเขตที่ตั้งของสถานกงสุลใหญ่ต่างๆ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานนานาชาติหงเฉียว ประทับเครื่องบินของสายการบินซานตงแอร์ไลน์ เที่ยวบินที่ เอส ซี หนึ่งหนึ่งหกแปด เสด็จพระราชดำเนินจากนครเซี่ยงไฮ้ไปนครจีนาน ใช้เวลาบิน หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติเหยาเฉียง นครจีนาน นายจางกัวเลี่ยง รองอธิบดีสำนักงานการต่างประเทศมณฑลซานตง นางสาววนิดาคุตตวัฒน์ กงสุลใหญ่ณเมืองชิงเต่า ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง และข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณเมืองชิงเต่า เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมซานตง ซึ่งรัฐบาลจีนจัดถวายเป็นที่ประทับแรม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครจีนาน สาธารณรัฐประชาชนจีน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระราชทานพระวโรกาสให้ชุมชนชาวไทยในสหราชอาณาจักรเฝ้า ในโอกาสเสด็จเยือนสหราชอาณาจักร โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหก นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จลงณห้องบอลลูมโรงแรมที่ประทับ พระราชทานพระวโรกาสให้นายประสันเทพรักษ์ เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน นำข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต พร้อมด้วยชุมชนชาวไทยในสหราชอาณาจักรเฝ้า ในโอกาสเสด็จเยือนสหราชอาณาจักร ปัจจุบันสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน ได้ดำเนินงานเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างไทยกับสหราชอาณาจักรที่มีมาอย่างยาวนาน ให้มีความเข้าใจและแน่นแฟ้นในทุกระดับ และเพิ่มพูนมูลค่าการค้าการลงทุนของทั้งสองประเทศ ด้วยการส่งเสริมการส่งออก การท่องเที่ยว รวมทั้งให้ความร่วมมือด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สหราชอาณาจักรเป็นประเทศติดอันดับหนึ่งในสามประเทศในยุโรปที่มีคนไทยพำนักอยู่เป็นจำนวนมาก ชุมชนชาวไทยในสหราชอาณาจักร ปัจจุบันมีจำนวนกว่า ห้าหมื่น คน ประกอบด้วยผู้ประกอบการร้านอาหารไทย พ่อครัว แม่ครัว เจ้าของร้านเสริมสวย สปา พนักงานเสิร์ฟ นักเรียน นักศึกษา และคนไทยที่สมรสกับชาวบริติช คนไทยในสหราชอาณาจักรนี้ส่วนใหญ่เป็นแรงงานทำงานอยู่ในร้านอาหารไทย ซึ่งมีถึง หนึ่งพันสองร้อย แห่งในสหราชอาณาจักร โดยกว่าครึ่งหนึ่งตั้งอยู่ในกรุงลอนดอน ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงกูเจิงพระราชทานแก่ผู้เข้าเฝ้าทุกคน รวมทั้งหมด สี่ เพลง เป็นเพลงที่ทรงกูเจิงพร้อมกับทรงขับร้องรวม สาม เพลง โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาที่ได้ร่วมบริจาคทำบุญช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้กับมูลนิธิจุฬาภรณ์ในโครงการถักร้อยสร้อยรัก ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงจัดทำขึ้นด้วยทรงห่วงใยผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ยากไร้ ซึ่งมีจำนวนมากและไม่สามารถเข้าถึงการรักษาที่มีค่าใช้จ่ายสูง ของที่ระลึกเครื่องประดับต่างๆนี้ได้รับความสนใจจากคนไทยในสหราชอาณาจักรจำนวนมาก นอกจากนี้ยังทรงจัดทำผลิตภัณฑ์ภายใต้ชื่อดรน้ำใจ อาทินาฬิกาข้อมือ ดรน้ำใจ และเสื้อดรน้ำใจ พระราชทานเป็นของที่ระลึกแก่ผู้ร่วมแบ่งปัน ทำบุญช่วยเหลือสัตว์ป่วยอนาถา และสมทบกองทุนรักษาพยาบาลสัตว์ป่วยอนาถาด้วย ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี มีพระดำรัสถึงพระกรณียกิจสำคัญต่างๆ ที่ทรงปฏิบัติในปัจจุบัน คือการดำเนินงานของมูลนิธิจุฬาภรณ์ ซึ่งทรงก่อตั้งมามากกว่า สามสิบ ปี เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ทั่วประเทศ ให้การศึกษาแก่นักเรียน นักศึกษายากไร้ และช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ นอกจากนี้ยังทรงปฏิบัติพระกรณียกิจต่างๆของมูลนิธิพอสว ให้มีความเจริญก้าวหน้าและพัฒนายิ่งขึ้นเพื่อให้การรักษาพยาบาลผู้ป่วยยากไร้ในถิ่นทุรกันดารให้ได้รับการรักษาอย่างทั่วถึง
ทั้งนี้ มูลนิธิจุฬาภรณ์ก็ได้เข้าไปร่วม ในการช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้ โดยเฉพาะในแง่ โรคมะเร็ง ทาง โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ก็ได้รับ คนไข้ส่วนใหญ่เข้ามาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เพราะฉะนั้นถึงได้ต้อง ขอบพระคุณทุกๆท่าน อีกครั้งหนึ่ง แทน คนไข้มะเร็ง ทั้งหลาย เพราะคนไข้มะเร็งนั้น การรักษา จะตกอยู่ประมาณคนละ ล้านห้า ต่อปี ซึ่งจะมี น้อยคนมาก ที่สามารถจับจ่ายได้ ส่วนมากก็จ่ายได้เป็นบางส่วน และบางส่วนก็ไม่มีเงินจ่ายเลย นอกจาก ให้การรักษาพยาบาลคนแล้ว ในมูลนิธิพอสวเรายังมีหน่วย สัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ ไป ตรวจรักษา สัตว์เลี้ยง ของ ประชาชน ทั้งที่ประชาชนพาสัตว์เลี้ยงมา ทั้งที่ประชาชน ไม่ได้เอาสัตว์เลี้ยงมาแต่มา ขอรับคำปรึกษา ขอรับยาบำรุง ยาถ่ายพยาธิ ยารักษาโรคต่างๆสำหรับสัตว์ ซึ่ง มีตั้งแต่ โคกระบือ สุกร สุนัข แมว นก ไก่ เป็ด เป็นต้น ก็เป็นอันว่า หน่วยพอสว ก็เท่ากับ ดูแล ทั่วถึง คือดูแลทั้งคน และสัตว์เลี้ยงของคน ซึ่งสัตว์เลี้ยงเหล่านั้นก็อาจจะ นำโรคมาสู่คนได้ เพราะฉะนั้นการดูแลสัตว์เลี้ยง จึง มีความสำคัญค่อนข้างมากสำหรับสุขภาพคน และสำคัญสำหรับ เศรษฐกิจของ คนด้วย เพราะว่า สัตว์อย่างเช่น สุกร โคกระบือ ก็ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจด้วย
ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระราชทานพระวโรกาสให้นายประสันเทพรักษ์ เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน เฝ้าถวายเลี้ยงพระกยาหารค่ำ ณโรงแรมที่ประทับ ในโอกาสเสด็จเยือนสหราชอาณาจักร โดยมีคณะเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเข้าร่วมงานเลี้ยงด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญพวงมาลาหลวง วางหน้าหีบศพสองผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน บ้านกาสังใน ตำบลตาเนาะปูเตะ อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดยะลา วันนี้เวลา เก้านาฬิกาที่วัดพุทธภูมิ พระอารามหลวง อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเดชรัตน์สิมสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เชิญพวงมาลาหลวง และพวงมาลาพระราชทาน ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ไปวางที่หน้าหีบศพ นางเฉลียวพิกุลกลิ่น และนางอุไรทับทอง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หก บ้านกาสังใน ตำบลตาเนาะปูเตะ อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา ซึ่งเสียชีวิตเมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากเหตุผู้ก่อความไม่สงบดักซุ่มยิง ขณะเดินทางโดยรถยนต์ หลังเสร็จสิ้นการประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้านที่อำเภอบันนังสตา โดยเหตุเกิดที่บริเวณสะพานเส้นทางเข้าบ้านกาสังในหมู่ที่ หก ตำบลตาเนาะปูเตะ ในการนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม และโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานไปวางที่หน้าหีบศพด้วย ทั้งนี้จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกา ณ ฌาปนสถานเทศบาลนครยะลา วัดพุทธภูมิพระอารามหลวง อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จัดหน่วยสงเคราะห์เคลื่อนที่ออกไปช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากวาตภัยในท้องที่จังหวัดพิษณุโลก บ่ายวันนี้นายกองเอกวิลาศรุจิวัฒนพงศ์ประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์และคณะเจ้าหน้าที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จากส่วนกลางพร้อมด้วยกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดพิษณุโลกเดินทางไปยังหอประชุมอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกเพื่อมอบถุงยังชีพพระราชทานให้แก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยจำนวน สองร้อยห้าสิบ ครัวเรือน จากนั้นได้เดินทางไปมอบถุงยังชีพพระราชทานให้แก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยณหอประชุมที่ว่าการอำเภอนครไทยจำนวน สองร้อยห้าสิบ ครัวเรือนรวมทั้งสิ้น ห้าร้อย ครัวเรือนทั้งนี้เมื่อคืนวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้เกิดลมพายุกันโชกแรงในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกส่งผลให้อำเภอนครไทยมีบ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหาย สองร้อยสี่สิบห้า ครัวเรือน วัดหนึ่งแห่ง และที่อำเภอบางระกำมีบ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหาย สองร้อยสี่สิบเจ็ด ครัวเรือน วัดสองแห่ง และโรงเรียนอีกหนึ่งแห่ง วันนี้ที่หอประชุมโรงเรียนมัธยมวาริชภูมิ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร นายบุญส่งเตชะมณีสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สองที่ ยี่สิบสาม ค่ายศรีสกุลวงศ์ได้นำสิ่งของและถุงยังชีพพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปมอบให้แก่ประชาชนอำเภอวาริชภูมิ ซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากพายุฤดูร้อนเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมาจากการสำรวจความเสียหายโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสกลนครพบว่าทั้งจังหวัดมีบ้านเรือนประชาชนเสียหายรวมกว่า สามร้อย หลังคาเรือน ซึ่งในอำเภอวาริชภูมิเสียหาย หนึ่งร้อย ครัวเรือนสำหรับสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้เน้นให้นำไปใช้ประโยชน์ได้จริง อาทิ สังกะสี ค้อน ตะปู ขวานเลื่อย ที่นอนหมอนมุ้ง ข้าวสาร และอาหารแห้ง ในวันเดียวกันนี้ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลวัดขวาง อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร ว่าที่พันตำรวจโทรณกร ไวยนิพี ผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามหนึ่งสอง กองกำกับที่ สามสิบเอ็ด ค่ายเจ้าพระยาจักรี นำถุงยังชีพพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน หกสิบสาม ชุด ไปมอบให้แก่ประชาชนที่ประสบวาตภัย ในพื้นที่ตำบลวัดขวาง อำเภอโพทะเล ในโอกาสนี้ผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามหนึ่งสอง ได้มอบวัสดุอุปกรณ์ได้แก่ สังกะสี ไม้แปร และกระเบื้อง ในการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับประชาชนด้วย โดยมีนายวิชาจิระพิญญากุล นายอำเภอโพทะเล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวัดขวางให้การต้อนรับ ทั้งนี้เมื่อวันที่ สี่ และ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้เกิดพายุฤดูร้อนขึ้นที่อำเภอสามงาม ตะพานหิน โพประทับช้าง โพทะเล และอำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร สำหรับพื้นที่อำเภอโพทะเลมีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย เจ็ดสิบเอ็ด หลัง วัดสุนทรประดิษฐ์จัดโครงการบรรพชาอบรมสามเณรภาคฤดูร้อนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้ที่วัดสุนทรประดิษฐ์ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันจัดพิธีอุปสมบทและบรรพชาภาคฤดูร้อน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบหก พรรษา โดยอุปสมบทเป็นพระภิกษุ สี่รูป บรรพชาเป็นสามเณร หกสิบแปด รูป ทั้งนี้ทางวัดสุนทรประดิษฐ์ได้เปิดรับเยาวชนอายุตั้งแต่ เก้า ปี เข้าร่วมโครงการบรรพชาอบรมสามเณรภาคฤดูร้อน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ แปด ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อให้เยาวชนร่วมสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา สร้างศาสนทายาท เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนรู้จักใช้เวลาว่างในการศึกษาหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปฏิบัติธรรมฝึกฝนอบรมตน ในด้านคุณธรรม จริยธรรม และศีลธรรม ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ สามารถนำหลักธรรมไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และห่างไกลยาเสพติด ทั้งยังเป็นการช่วยส่งเสริมให้เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ วันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์นครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา นายวินัยบัวประดิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานเปิดโครงการสายโลหิตสายใจครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งทางจังหวัดจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อบรรเทาการขาดแคลนโลหิตของเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา อีกทั้งเพื่อสำรองโลหิตไว้ใช้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยมีประชาชนจำนวนมากไปร่วมบริจาคโลหิตและร่วมบริจาคอวัยวะ ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้มอบโล่ให้กับผู้สนับสนุน มอบเงินผู้บริจาคให้แก่องค์กรการกุศล อาทิ มูลนิธิเปรมติณสูลานนท์ กองทุนครบรอบ หนึ่งร้อย ปี โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา โรงพยาบาลค่ายสุรนารี สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา และศูนย์บริการการศึกษาคนตาบอด รองเลขาธิการพระราชวังเป็นผู้มอบเงินพระราชทานให้แก่เทศบาลเมืองหัวหินเพื่อนำไปบริหารจัดการในศูนย์รักสุนัขหัวหินให้เป็นโครงการต้นแบบบริหารจัดการสุนัขจรจัดอย่างครบวงจร วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินจำนวน สิบ ล้านบาทแก่เทศบาลเมืองหัวหินโดยมีนายดิษฐรวัชโรไทยรองเลขาธิการพระราชวังในฐานะประธานมูลนิธิศูนย์รักสุนัขหัวหินในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นผู้มอบเงินพระราชทานดังกล่าวณสำนักงานวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อนำไปบริหารจัดการในศูนย์รักสุนัขหัวหินด้านนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินได้กล่าวว่ารู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์พระราชทานเงินให้กับศูนย์รักสุนัขหัวหินเพื่อให้เป็นต้นแบบของการบริหารจัดการสุนัขจรจัดอย่างครบวงจรโดยทางเทศบาลเมืองหัวหินจะดำเนินการดูแลสุนัขจรจัดในพื้นที่อำเภอหัวหินให้มีที่อยู่และได้รับการดูแลทั้งเรื่องอาหารการรักษาอาการเจ็บป่วยการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อให้สุนัขมีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นเนื่องจากเมืองหัวหินเป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญซึ่งที่ผ่านมามีคณะต่างๆเดินทางไปศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปถวายสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่อง วันนี้ที่พระตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครตลอดทั้งวันมีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปถวายสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่องทั้งยังได้ร่วมฟังการสวดพระอภิธรรมพระศพด้วยโดยในเวลา สิบสี่นาฬิกาคุณดลพรวณิชประภาคุณพิมพินลินพุทธิสิริกุลและคุณอุดมศักดิ์แท่นคำร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมพระศพทั้งนี้ทางวัดยังคงเปิดให้ประชาชนได้เข้าถวายสักการะพระศพได้ทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สำหรับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนที่มีความประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระศพสามารถโหลดแบบฟอร์มแจ้งความประสงค์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดบวร ดอท คอม หรือติดต่อสอบถามได้ที่สำนักอำนวยการงานพระศพหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด ช่วงนี้ขอเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวมรวมถึงประเทศชาติต่อไป
บ้านเมืองของเราเป็นปึกแผ่นมั่นคง และร่มเย็นเป็นสุขสืบมาช้านาน เพราะเรามีความยึดมั่นในชาติ และต่างบำเพ็ญกรณียกิจตามหน้าที่ ให้สอดคล้องเกื้อกูลกัน เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของชาติ คนไทยทุกคนจึงควรตระหนักในข้อนี้ให้มาก แล้วตั้งใจประพฤติตัวปฏิบัติงานให้สมแก่ฐานะและหน้าที่ เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ส่วนรวม คือความมั่นคงปลอดภัยของชาติบ้านเมืองไทย พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการเสด็จออกมหาสมาคม ในงานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ท้องพระโรง ศาลาราชประชาสมาคม วังไกลกังวล วันพฤหัสบดีที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันอารยาสุวิเศษศักดิ์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ